นั่นพ่อมึงมา
รอ รอน้องผมก่อนรอน้องผมก่อน
เร็วบอสเร็วบอสสุดชีวิตสุดชีวิตแล้วงานนี้ ตัวรองานไวจัด ตอนรองหลายคันจังอ่ะ ห่างจังหวะนี้ยังไง ยังไง ยังไงครับจังหวะนี้ตลอจะ ยังไงครับเนี่ยยังไงดี ครับเนี่ยตลอ เฮ้ยตลอชนตลอชนเร็วบอสเร็วบอสเร็วบอส
หาย
เฮ้ยหลุดแล้ววะ <laughs> หลุดเฉยหลุดเลยชนทีเดียวหลุดเลย ไม่ตอนรอยิงยังตั้งหลายรอบยิงไม่โดนสักรอบเลย
ลองงี้ละเอางี้ก่อนไอ้สัส กูว่าแล้วเกือบแล้วไอ้เหี้ย มีกล่องเราบะกล่องซ่อม
เกือบแล้วเกือบแล้ว
กล่องซ่อมมาแล้วเนี่ย
มันให้เท่าไหร่มันให้ขายทีละเท่าไหร่นะบอสผมเอามาหมดเลยอะ
เหี้ยมึง ติดหัวโตอ่ะถ้าโดนอ่ะเราอ่ะ
รออะไรอะโอ้โหแม่ง30 อัน โอ้โหแล้วเงินไม่พอเงินมีแค่1,000
รออะไรอ่ะ อย่าเมื่อกี้เนี่ยใจกูเต้นไปอยู่กับตะตุ่มเลยนะ
รออะไรอะบอสโอ้โหเป็นคนระทึกเลย
เฮียโคตรเสี่ยวเลยเมื่อกี้เนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่